ปั่นพิชิตอินทนนท์คนพันอึดครั้งที่สิบห้าครับ สวัสดีครับโค้ชอาร์ม Probike ครับสำหรับมือใหม่นะครับคนที่ยังไม่เคยไปขึ้นดอยอินทนนท์เลยนะครับก็อยากจะบอกว่าเราจะต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับถ้าใครไม่ซ้อมเลยเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับที่จะให้ไปแข่ง สำหรับการขึ้นดอยอินทนนท์นะครับเราจะไม่ fix เกี่ยวกับประเภทของจักรยานนะครับถ้าเป็นเสือภูเขาเนี่ยเมื่อถึงที่ชันนะครับจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเฟืองหลังจะทำมาใหญ่นะครับเราก็จะได้เกียร์เบาเยอะนะครับ สำหรับเสือหมอบเนี่ยเราจะเปลี่ยนได้แค่ maximum ได้แค่สามสิบสองเท่านั้นนะครับในในตีนผีมาตรฐานทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเปลี่ยนนะครับแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเพราะว่าจักรยาน road bike เนี่ยก็จะมีอะไหล่หลายแบบนะครับให้เราได้เลือกนะครับว่าเราจะใช้เฟืองไหนแล้วก็แบบไหนที่เหมาะกับรถของเรานะครับไม่ไม่เกิดความเสียหายผมขอแนะนำว่าถ้าใครไม่เคยขึ้นเลยเผื่อเฟืองไว้ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่านอกจากเรื่องเกียร์เรื่องกำลังแล้วมันจะมีเรื่องความกดอากาศที่ต่ำนะครับหลังจากที่ผ่านไป หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วเราจะหายใจได้ลำบากมาก สำหรับการขึ้นเขานะครับหรือว่าการปั่นขึ้นที่สูงนะครับแน่นอนว่าเราจะต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับก็ถ้าเกิดใครแต่งจักรยานให้เบาได้นะครับก็จะเป็นการทุ่นแรงของเราได้ได้เยอะมากขึ้นนะครับสำหรับเทคนิคนะครับถ้าเกิดเราอยากจะแต่งรถให้เบานะครับก็จะมีหลายจุดเลยจุดแรกเลยก็คืออาจจะเป็นล้อนะครับ ล้อถ้าเปลี่ยนเป็นคาร์บอนนะครับก็ล้อคาร์บอนเดี๋ยวนี้ขอบสูงมีน้ำหนักที่เบาด้วยก็สามารถ เอาไปขึ้นเขาได้ถ้าใครที่ต้องการจะทำให้รถเบาโดยที่เราไม่ไม่ได้มีงบประมาณที่เราจะไปเปลี่ยนล้อขอบสูงมากนะครับใช้ล้อขอบต่ำที่เป็นอลูมิเนียมที่เบาก็มี ในส่วนถัดไปพวกแฮนด์ที่เป็นคาร์บอน stem ที่เป็นคาร์บอนนะครับเพื่อลดน้ำหนักของจักรยานได้ได้อีกส่วนหนึ่งอะไหล่ที่เป็นอลูมิเนียมกับคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของน้ำหนักนะครับก็ถ้าเกิดเราสามารถอัปเกรดได้เปลี่ยนเป็นคาร์บอนได้ในบางส่วนที่เราสามารถทำได้นะครับก็จะเป็นการทุ่นแรง save กำลังเวลาเราขึ้นภูเขาชันนะครับถ้าใครมี power meter เนี่ยก็จะสามารถดูได้เลยว่าการการใช้รถที่หนักกับรถที่เบาเนี่ยขึ้นเนี่ยเราจะใช้แรงที่ต่างแตกต่างกันมากเลย การมีไฟเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับยิ่งเราปั่นกับคนจำนวนมากเป็นพันคนเนี่ยการมีไฟเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยคอยระวังเราอยู่ตลอดนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครมีทักษะมากน้อยขนาดไหนนะครับการมีไฟก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้เรารอดปลอดภัย ได้นะครับ